สวัสดีครับผู้ผมนัดในช่อง เอ ซี Style Investing Podcast และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาพบกับคุณตัน ภาสกีน ไอซิชัน อิชิตัน ซี อี โอ คุณตันแห่งอิชิตัน ผมรู้ผมรู้ดีว่าคงไม่มีใครในประเทศนี้ที่ไม่รู้จักคุณตันเจ้าของธุรกิจชาเขียวระดับชาติ ผมเคยอ่านหนังสือคุณตันวิถีไม่ตัน คุณตันได้เล่าชีวิตถึงเรื่องวัยเด็กตั้งแต่สมัยทำงาน ชีวิตที่ต้องฝ่าฟัน คุณตันเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน การศึกษาไม่สูง เรียนหนังสือไม่เก่ง รูปไม่หล่อ ไม่ได้มีปริญญาด้านการตลาดใดๆมาการันตี เมื่อสักครู่นี้ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะครับผม จากธุรกิจกิฟต์ช็อป ขายหนังสือร้านกาแฟ ร้านอาหาร wedding studio ไปจนถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจชาเขียว เป็นที่เลื่องลือของประเทศไทย ความลับที่นำพาคุณตันมาถึงทุกวันนี้ คือความเชื่อมั่น ความวิริยะอุตสาหะ วินัย ไขว่คว้าหาโอกาสอยู่เสมอ และที่ขาดไม่ได้เลยคือทักษะการขายและการตลาด ซึ่งผมว่านักขายทุกคนควรยึดถือคุณตัน อ๋อแม่
มึงกัดมึงเด้อ
เป็นแบบอย่างในชีวิตที่คุณดี
แม่สีนวลน่ะทรงโคราชพุ่น
ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของคุณตันในวิธีที่ไม่ตัน หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ